สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มากันที่คาเฟ่เก๋ๆกันแถวย่านลาดกระบังกันอีกที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือร้าน The Beach กลางกรุงนั่นเองนะคะร้านนี้เก๋มากนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูด้านในกันนะคะ แต่ตอนนี้มาดูบริเวณรอบๆกันก่อนเนอะด้านหน้าเนาะโซนด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ พอเราเข้ามาจากถนนตรงด้านหน้านะคะ ก็จะเข้ามาลานจอดรถตรงนี้ก็จะมีความเก๋ตรงนี้นะคะ จะเริ่มจากตรงนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ ว่าเก๋ยังไงเนาะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ เข้ามาด้านในอีกนิดนะคะเราก็จะเจอกับซุ้มที่น่ารักมากเลย อันนี้คือยังไม่ถึงข้างในเลยนะ อันนี้แค่ด้านนอกนะตัวเองดูสิเยอะมากๆ คือที่นั่งที่ถ่ายรูปนะคะ ที่ทำคอนเทนต์โคตรเยอะเลยนะคะ แล้วก็เก๋ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ซุ้มบริเวณด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของ ตรงมุมนู้นด้วยนะคะ เก๋ๆเดี๋ยวจะพาไปดูกัน โซนด้านหน้านะคะก็จะมีเป็นน้ำนะคะ ถ้าเรามอง ตอนที่ไม่มีแดดก็จะเป็นสีฟ้าๆเนาะนะคะทำแบบเอ้ย The Beach มากๆเลยนะคะ คือเป็นแบบทะเลทะเลนะคะให้ดูด้านในกัน ดูด้านในที่ด้านจะเป็นสำหรับน้องๆนะคะ หนูๆนะที่มาแล้วแบบคือคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ต้องแบบกลัวเด็กเบื่อกันเลยทีเดียวนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ นะคะ ก็จะมีอย่างนี้เลยนะคะ น่ารักมาก นี่คือแค่บริเวณครึ่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ครึ่งพื้นที่ของเขาเลยนะคะสำหรับร้านนี้นะคะ แล้วนี่ก็คือเป็นมุมอีกมุมหนึ่งที่เก๋มากๆเลยนะคะ พอเริ่มเข้ามาบริเวณด้าน ครึ่งหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ค่ะก็จะเป็นแบบเวลาใครสั่งอาหารเขาก็จะมาที่ เป็นเคาน์เตอร์ด้านนี้ของเขากันนะคะ ก็จะมี ที่ถ่ายรูปเยอะมากอ่ะ นะคะ อันนี้ feel ทะเลนะจ๊ะเหมือนอยู่ทะเลมาเที่ยวทะเล อ่ะ มีซุ้มถ่ายรูปเยอะมาก เก๋มากนะคะ เป็นร้านที่แบบว่าโคตรเก๋เลย ไม่เก๋ธรรมดาเก๋มากๆ กรีดไม้ก่อนกรีดไม้ก่อน ดูสิซุ้มถ่ายรูปเยอะมาก แล้วก็จะมีเป็นบริเวณ แอร์ด้วยนะคะเขามีทั้งด้านนอกด้านในนะคะใครที่แบบว่าชอบความแบบเย็นสบายของแอร์ก็ด้านในเลยนะคะแต่สำหรับคนที่ชอบบรรยากาศนะคะถ้ามาช่วงเย็นๆนะคะตรงนี้ก็จะร่มมากเนาะก็เลือกได้เลย